สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้อยู่กับผมช่องชิดพระเครื่องนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ เป็น EP ที่ 142 นะครับผม EP ที่ 142 นะ องค์ละ 100 บาททุกองค์นะพี่นะ ค่าจัดส่ง 50 บาทนะครับ สั่งกี่องค์ก็ 50 บาทนะพี่นะ เหมาหมดถาดผมก็จะส่ง 50 บาทนะพี่นะ พี่ๆท่านใดนะครับผมสนใจสามารถโทรมาได้เลยนะครับ 0962076118 นะครับผมหรือแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลยนะครับ 0962076118 นะครับผมเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะครับ หรือทางที่ดีโทรมาหาผมก่อนได้เลยนะพี่นะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเก็บเงินปลายทางและโอนนะพี่นะ บวก 50 บาทนะครับ แจ้งแล้วนะครับผม ก่อนรับชมคลิปกันนะครับผมรบกวนพี่ๆทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคลิปของผมด้วยนะครับ มาครับผมวันนี้มาตามนัดนะพี่นะ องค์ละ 100 บาททุกรายการนะพี่นะ ค่าจัดส่ง 50 นะครับ แต่จะมีพิเศษก่อนนะพี่นะ นี่ได้มา 2 กล่องครับ เดี๋ยวจะเป็นรายการพิเศษแล้วกันนะพี่นะ นี่ได้มา2กล่อง2กล่องแบบนี้นะครับ นี่ครับ มีหลวงพ่อเงินแล้วก็ หลวง ปู่ทวดนะครับผม เริ่มที่อันนี้เลยกันนะครับ รายการพิเศษที่1นะพี่นะ ถ้าจะสั่งผมรายการพิเศษที่1นะพี่นะ นี่ครับเป็น หลวงปู่ทวดครับผม พร้อมใบประกาศนะครับผมนี่ครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะพี่นะ ใบเป็นแบบนี้นะครับผมรายการพิเศษที่1นะครับ รับชมกันก่อนนะพี่นะนี่ ผมวางก่อน นี่ครับได้มาแบบนี้นะครับผม องค์นี้นะครับผมนี่ครับเอา300 บาทนะพี่นะ รายการพิเศษที่1นะครับเอา300 บาทนะครับนี่สวยๆเลย นะครับผม นี่ซีลมาอย่างดีนะครับเก็บผิว นะครับรายการที่1นะครับผมรายการพิเศษที่1ครับองค์นี้300 บาทนะพี่นะจัดไปครับผม ต่อไปรายการพิเศษที่2ครับนี่ครับ เป็น หลวงพ่อเงินนะครับมีใบประกาศด้วยนะครับผมนี่ครับหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะครับผมนี่ ไปเหมามาได้นะพี่นะ นี่ รายการที่2ครับผมพิเศษที่2นะพี่นะ นี่ซีลมาอย่างดีนะครับผมเก็บผิว นะครับใบประกาศเดี๋ยวผมโชว์ก่อนนะพี่นะผมไม่เคยขายแบบนี้นะครับผมนี่ อันไหนไม่ชัดไม่ทันนะครับเดี๋ยวแอดไลน์กันได้เลยนะพี่นะ รายการพิเศษที่2ครับองค์นี้300 บาทเหมือนกันนะพี่นะถ้าเอาคู่เลยนะพี่นะผมเอา500 บาทนะครับผมนี่ครับรายการพิเศษ2องค์นี้นะ2กล่องนี้นะครับเอา500 บาทนะพี่นะถ้าเอาคู่นะครับเอากล่องเดียวนะครับ 300 บาท เข้าใจตรงกันนะพี่นะ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มที่รายการที่1กันใหม่นะพี่นะจะเป็นรายการละ100ทุกรายการเลยนะครับจนจบคลิปค่าจัดส่ง50นะพี่นะอ่ะเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเชิญรับชมรายการที่1เลยครับรายการที่1ครับผมนี่ครับเป็นตลับสีผึ้งนะครับผมมหามงคลหลวงปู่ทิมครับผม นี่ <coughs> แบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ครับผมเปิดให้ดูนะพี่นะ นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับผม รายการที่1ครับผมองค์นี้นะครับผม จัดไปนะพี่นะองค์นี้100 บาทจัดไปครับ ยังพูดไม่เก่งนะครับองค์ละ100นะพี่นะต่อไปรายการที่2ครับนี่ครับรายการที่2เป็นพระยอดธงนะครับหลวงพ่อคูณนะครับผมวัดบ้านไร่ปี38นะครับผม นี่เป็นพระยอดธงหลวงพ่อคูณนะครับผม องค์ละ100นะพี่นะองค์นี้นะครับผมนี่ ยอดธงหลวงพ่อคูณนะครับผม จัดไปนะพี่นะองค์นี้ รายการที่2ครับผม100 บาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่3ครับ รายการที่3นี่ครับเป็น พระปิดตาหลวงพ่อคูณเหมือนกันนะพี่นะปี36ครับผมอันนี้เป็น วัดบ้านไร่นะพี่นะนี่นครราชสีมาครับนี่ครับเป็นแบบนี้เลยพระปิดตานะครับหลวงพ่อคูณครับนี่ ครับ จัดไปนะครับผมรายการนี้รายการที่3นะครับ100 บาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่4ครับรายการที่4เป็น หลวง รูปหล่อนะครับรอยองค์หลวงปู่ทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับจังหวัดปัตตานีนะพี่นะ นี่ รายการที่4ครับผมนี่ครับ หลวงปู่ทวดนะพี่นะถ้ากระแสตอบรับดีอะไรดีผมก็จะไปแบ่งปันองค์ละ100อีกนะครับผมนี่ครับ นี่ รายการที่4นะครับผมองค์นี้นะครับผม100 บาทจัดไปครับ นี่ ต่อไปรายการที่5ครับผมรายการที่5เป็นพระพุทโธน้อยนะครับแม่ชีบุญเรือนนะครับผม นี่ครับกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวผมออกมาให้ดูนะพี่นะกล่องมีชำรุดนิดนึงนะครับ น่าจะเก่าหลายปีละ นี่ครับผมรายการที่5ครับผมเป็น ของแม่ชีบุญเรือนนะครับผมนี่ครับ รายการที่5ครับองค์นี้ พร้อมกล่องเลยนะพี่นะพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับ100 บาทจัดไปครับผมนี่แบ่งปันกันนะพี่นะ ต่อไปรายการที่6ครับรายการที่6อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่นะ บุหนังนะพี่นะนี่รายการที่6นะครับเป็นบุหนังนะครับองค์นี้100 บาทนะพี่นะจัดไปครับ นี่ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปรายการที่7ครับผมรายการที่7นะพี่นะเป็น พระร่วงนะครับผมรางปืนนะครับผมนี่รายการที่7นะครับ รายการที่7นะพี่นะพระร่วงรางปืนนะครับผมองค์นี้100 บาทนะพี่นะจัดไปครับ ต่อไปรายการที่8ครับรายการที่8เป็นพระกิ่งครับผม เป็นพระกิ่งครับผมนี่กิ่งจปรนะพี่นะ นี่ รายการที่8ครับกิ่งจปรครับ องค์นี้นะครับ100 บาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่9ครับรายการที่9องค์นี้เป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ ฉิมพีนะพี่นะนี่องค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะครับเลี่ยมสวยๆเลยนะครับองค์นี้ขึ้นคอได้เลยนะครับ100 บาทนะพี่นะจัดไปครับ ต่อไปรายการที่10ครับรายการที่10ครับนี่เป็นเหรียญพระครูเดิมนะครับผมวัดหนองโพครับนี่ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับรายการที่10ครับผม <coughs> ต่อไปรายการ11ครับผมรายการที่11ครับเป็นพระ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับผมนี่ครับ วัดบางพระนครปฐมนะครับ รายการที่11ครับผม องค์นี้100 บาทนะพี่นะ ต่อไปรายการ12ครับ รายการที่12เป็นพระปิดตานะครับผมพิมพ์หลังแบบนะครับนี่ รายการ12ครับปิดตาพิมพ์หลังแบบครับองค์นี้100 บาทนะพี่นะจัดไปครับผม ต่อไปรายการที่13ครับรายการ13เป็นหลวงปู่ทวดครับผม นี่ รายการ13เป็นหลวงปู่ทวดครับ นี่นะครับผม ต่อไปรายการ14ครับรายการ14เป็นพระปิดตานะครับผม นี่ครับเป็นสายใต้นะพี่นะ นี่ สวยๆเลยนะครับผม100 บาททุกองค์เลยนะครับผมค่าจัดส่ง50นะครับ ถ้าเหมามีราคาพิเศษให้นะพี่นะเหมามีราคาพิเศษให้นะครับ จัดไปครับผมรายการนี้100 บาทครับ ต่อไปรายการ15ครับ รายการที่15เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรครับผมนี่ครับ เป็นของกรมตำรวจ80 ปีนะพี่นะนี่ รายการที่15ครับองค์นี้แบ่งปันไป100 บาทนะพี่นะ ต่อไปรายการ16ครับ รายการที่16เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมแล้วก็หลวงพ่อคล้ายนะพี่นะปี2483ครับ นี่ เหรียญเก่าๆเลยนะพี่นะองค์นี้รายการที่16นะครับผม ต่อไปรายการ17ครับรายการ17เป็นพระสมเด็จครับผมนี่ครับ เป็นสมเด็จหลังก้างปลานะพี่นะนี่ นี่ครับรายการที่17ครับผม องค์นี้100บาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่18ครับ <coughs> รายการ18เป็นพระปิตานะครับผมเป็นปิตา ปิตาชีโบนะพี่นะนี่รายการ18ครับ จัดไปนะพี่นะ100ทุกรายการเลยนะครับผมแบ่งปันกันนะครับ ต่อไปรายการ19ครับรายการที่19นะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผมปี18ครับ รายการที่19ครับ ต่อไปรายการที่20ครับผมรายการ20เป็นเหรียญ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับผมนี่ ปี2484นะพี่นะเนื้อทองแดงนะครับลาภผลพูนทวี นี่ครับ รายการที่20ครับผม ต่อไปรายการ21ครับรายการ21องค์นี้เป็น พระ นี่ครับหลังคุดนะครับผมเป็น เนื้อโลหะนะพี่นะหนักๆนะครับผมองค์นี้ นี่ครับผมรายการ21ครับองค์นี้จัดไปนะพี่นะ100บาทนะครับผมจัดไปครับ ต่อไปรายการที่22ครับนี่ครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับเป็นเหรียญหล่อนะพี่นะ ที่ระลึกที่ได้มานมัสการเมืองพิษณุโลกนะครับนี่ครับ รายการ22ครับองค์นี้100บาทนะพี่นะจัดไปครับ ต่อไปรายการที่23ครับเหรียญหลวงพ่อกันนะครับผม2469ครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะพี่นะ ต่อไปรายการที่24ครับรายการ24ครับเป็น หลวงพ่อเงินนะครับผมมีนาคปกเนี่ยนะพี่นะนี่ครับหลวงพ่อเงินมีนาคปกด้วยนะครับ องค์นี้100บาทนะพี่นะแบ่งปันกันไปครับผม ต่อไปรายการที่25ครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับนี่ครับ ท่านใดที่รับชมอยู่นะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะพี่นะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับกดติดตามไว้นะพี่นะเดี๋ยวจะมีคลิปองค์ละ100อีกเรื่อยๆนะพี่นะมาอัปเดตนะครับ รายการ25ครับองค์นี้ ต่อไปรายการที่26ครับ รายการ 26 ครับเป็นเหรียญ หลวงปู่ดูนะครับผมนี่ครับปี2531ครับ รายการที่26ครับ ต่อไปรายการที่27นะพี่นะรายการ27เป็น อันนี้รูปหล่อผมไม่ทราบที่นะครับนี่ครับ นี่ รายการที่ 27 ครับองค์นี้100 บาทนะพี่นะจัดไปครับผมสวยๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 28 ครับรายการที่ 28 ครับ เป็นเหรียญ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับผมเหรียญรัชกาลที่ 9 นะครับผม นี่ 1116 นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นเหรียญแจกชาวนานะพี่นะนี่ที่ระลึกสำหรับชาวนานะครับผม นี่ครับ จำได้ว่ามันต้องมีกล่องเป็นพิเศษแต่อันนี้เหมือนหากล่องไม่เจอนะครับ นี่รายการที่ 28 นะครับองค์นี้100 บาทนะพี่นะ ต่อไปรายการ 29 ครับเป็นพระสมเด็จครับผมนี่ครับ เป็นพระสมเด็จกุบางขุนพรหมนะครับกุเก่า 2,500 ครับผม รายการ 29 ครับ ต่อไปรายการที่ 30 ครับผมรายการ 30 ครับเป็นหลวงปู่ทวดครับ นี่วัดช้างให้นะครับ ต่อไปรายการที่ 31 ครับ รายการ 31 เป็นเหรียญพ่อท่านเขียวนะครับผม วัดหลวงมน 2513 <coughs> นี่ครับ องค์นี้100 บาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่ 32 ครับ รายการ32 ครับอันนี้เป็นกุมารทองนะครับผมนี่ครับเป็นกุมาร น่าจะเป็นของหลวงพ่อเตนะพี่นะองค์นี้ รายการที่ 32 ครับ ต่อไปรายการ 33 ครับรายการ 33 เป็นพระปิตานะครับผม หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ สนใจองค์ไหนแจ้งรายการได้เลยนะพี่นะรายการที่เท่าไหร่บอกผมได้เลยนะครับ ต่อไปรายการ 34 ครับ รายการที่ 34 เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะครับผมปี 17 นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผมรายการนี้100 บาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่ 35 ครับนี่ครับเป็นพระปิตานะครับผม นี่ครับ รายการ 35 ครับองค์นี้100 บาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 36 ครับปิดท้ายด้วยรายการนี้เลยนะพี่นะ เป็น สมเด็จนะครับผมนี่ครับ เป็นเนื้อโลหะนะพี่นะหนักๆนะครับ นี่ รายการที่ 36 นะครับผมองค์นี้100 บาทนะพี่นะจัดไปครับ พระก็หมดแล้วนะครับผมวันนี้36รายการนะครับแล้วก็มี รายการพิเศษด้วยนะพี่นะอีก2องค์นะครับผมท่านใดสนใจสามารถโทรมาได้เลยนะครับ 0962076118 นะครับผมหรือแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลยครับ 0962076118 นะพี่นะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะครับหรือทางที่ดีโทรหาผมก่อนได้เลยนะพี่นะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวก50 บาทนะพี่นะ แจ้งไปแล้วนะครับผมวันนี้ก็มีนะครับองค์ละ100ทุกรายการเลยมีแค่2รายการแรกนะครับเป็นรายการพิเศษนะครับผมรายการละ300นะครับถ้ายกคู่เอาไป500นะครับผม ท่านใดที่รับชมจนจบคลิปนะครับกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากกดให้ผมด้วยนะพี่นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ